การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่อง น้ำมันไปน้ำมัน
มีคนเมื่อคืนออกไปทำงาน มีความจำเป็นไหมนะตะกี้ทางท่านเสนอมาแล้วเดี๋ยวผมให้ทาง
เรื่องยานพาหนะ ตอนนี้มี
พื้นที่ท่านเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับศอ.บ.ต.นะครับท่านมาไทยรัฐนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านนะครับท่านของท่านนะครับนะฮะ เพื่อสุขภาพของท่านเองนะครับ ใครเป็นเจ้าของบ้านถ้าหากว่าไม่เข้าอยู่ในบ้านก็เลยนะครับ ขอขอบคุณท่านนะครับ ขอพื้นที่นะครับนะฮะเราขอพื้นที่ นะครับ ขณะนี้ท่านก็ได้พูดคุยกับเจ้าของโรงแรมที่ได้รับความเสียหายนะครับ
การเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทั้งในส่วนของผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บหรือแม้แต่การเยียวยาในด้านของทรัพย์สินตอนนี้ได้มีการดำเนินการไปถึงไหนคะ
ครับก็เรียนว่าศูนย์เยียวยาจังหวัดนะครับโดยผู้ว่าการจังหวัดได้ไปเยี่ยมคนป่วยนะครับแล้วตลอดจนถึงคนที่ได้รับเสียชีวิตได้เยี่ยมครอบครัวก็ด้วยนะครับแล้วก็ได้นำเงินเยียวยาสำหรับรายที่เสียชีวิตไป 500,000 บาททั้ง2รายนะครับแล้วในส่วนของคนที่บาดเจ็บอยู่รักษาโรงพยาบาลในวันนี้มีอยู่12 คนนะครับแล้วที่ยะลาอีก1คนนะครับซึ่งก็ อยู่ระหว่างการติดตามอาการอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็เราทางจังหวัดเองก็ไปเยี่ยมแล้วก็ให้เงินเยียวยาเบื้องต้นนะครับ สำหรับผู้บาดเจ็บแล้วส่วนหนึ่งนะครับคราวนี้ในส่วนของทรัพย์สินนะครับจังหวัดก็ได้มีการ มาตั้งเป็นกองอำนวยการมารองรับการแจ้งความจาก ผู้ที่เสียหายเนี่ยนะครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยแล้วก็มีการ เก็บภาพต่างๆไว้นะครับเข้าใจว่าเราจะทำตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งในการดูแลในการ ให้คนที่ได้รับความเสียหายเรื่องทรัพย์สินเนี่ยนะครับได้มีโอกาสที่ จะมีเงินไว้สำหรับการ จัดหาสิ่งของไปต่อไปนะครับก็อยากจะเรียนในส่วนของที่อยู่อาศัยปรากฏว่าอาคารเนี่ยก็มีบรรดาญาตินะครับคนที่จะไม่มีใครที่ไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับมีบ้านญาติก็ มารับไปอยู่อาศัยเป็นการชั่วคราวนะครับในสำหรับพนักงานของโรงแรมนะครับจำนวน ประมาณ15คนด้วยกันนะครับทางศูนย์เยียวยาอำเภอเองก็จะดูแลในเรื่องของการชดเชย ค่าจ้างไปนะครับก็คงจะเป็นอีกระยะหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณบรรดาหน่วยกู้ภัยนะครับอาสาสมัคร พิทักษ์ถิ่นแล้วก็พนักงานของเทศบาลที่ช่วยกันดูแลตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับในการที่อพยพผู้บาดเจ็บ ออกไปรักษาพยาบาลนะครับแล้วประกอบแล้วก็มีการกันที่แล้วมีการดับเพลิงเบื้องต้นนะครับทำให้การเสียหายเนี่ยก็ได้ป้องกันไว้ได้ระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณโดยเฉพาะหน่วยกู้ภัยนะครับที่เข้ามาทำงานอย่างแข็งขันนะครับเท่าที่คุยกับทางชาวบ้านเองเนี่ยนะครับก็ต้องชื่นชมตรงนี้ด้วยนะครับ
ในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวจะมีการคุยกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ยังไงบ้างเพราะว่าแน่นอนในส่วนของย่อมได้รับผลกระทบต่อความรู้สึกของนักท่องเที่ยว
ครับ ครับอันแรกที่สุดก็คือคดีนะครับโดยทางกมน.เองท่านแม่ทัพก็ให้ความสนใจนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้ก็คลี่คลายไปเยอะพอสมควรโดยเฉพาะการดูแลเรื่อง วงจรปิดนะครับ ทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการติดตาม บุคคลต้องสงสัยนะครับโดยเฉพาะคนที่นำภาชนะ พาหนะมาเนี่ยนะครับก็ได้มีการเชิญตัวมาสอบสวนแล้วเข้าใจว่ากลุ่มนี้ก็คงจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับในการที่จะติดตามต่อไปในส่วนของการสร้างความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับก็คงจะต้องทำควบคู่กันไปเพราะคราวนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วย1รายนะครับแต่เราก็พยายามที่จะ เนื่องจากมันอยู่ในช่วงที่กันกำลังจะวันอุดอิดีฟิตรีด้วยซึ่งเป็นช่วงที่ทาง อำเภอเบตงก็คงจะคึกคักนะครับก็คงจะต้องรีบทำความเข้าใจไปตรงนี้ครับ
การพุ่งเป้าก่อเหตุไปที่สถานที่ประกอบการหรือว่าสัญลักษณ์เชิงเศรษฐกิจตรงนี้ในส่วนของอบตมีความกังวลไหมคะโดยเฉพาะในพื้นที่อื่นๆด้วยนอกจาก
เรียนว่าในจุดทั้ง6แห่งนะครับที่เป็นชุมชน ที่มีการในชุมชนเมืองและชุมชนท่องเที่ยวเนี่ยนะครับทางกมน.เองทางบ้านเมืองทางฝ่ายปกครองเองได้มีการกำชับไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับแต่ไงก็ตามเนี่ยการดูแลเนี่ยก็เราก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนแล้วหน่วยกำลังอย่างดีเราถือว่าเป็นช่วงเวลาพิเศษอยู่แล้วนะครับแต่เนื่องจากวันนี้อาจจะมีบางส่วนที่ยังหละหลวมอยู่ก็ถือว่าจะต้องมีแก้ไขต่อไปนะครับแต่มีการกำชับนะครับเพราะงั้นในส่วนที่เกิดเหตุคราวนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะคลี่คลายให้เร็วที่สุดนะครับ